อันนี้นะครับเป็นไม้เก่านะครับที่ ไม่ค่อยได้ฉากนะครับเดี๋ยวให้เล็งดูครับมันไม่ได้เส้นตรงนะครับ จะโค้งนิดๆนะครับ เราจะทำการใส่ชิดด้วยเลื่อยวงเดือนนะครับเนื่องจากเราไม่มีสายชิดนะครับขั้นตอนนะครับไม้ที่ตรงมาก่อนหนึ่งแผ่นนะครับอัด เอ็ม ดี เอฟ นะครับนี่ครับแผ่นนี้นะครับ แผ่นนี้คือไม้ที่จะเป็นไกด์เห็นไหมครับตรงเป๊ะนะครับ แล้วก็เจาะรูที่ เอ็ม ดี เอฟ ไว้นะครับคือว่าเราจะเอาส่วนที่แคบที่สุดเพื่อตัดทิ้ง นะครับ เคยจับจับสามจุด ยิงไม้อัดเข้าไปอย่างนี้นะครับ ยิงไม้อัดติดอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับ คว่ำลงครับ แล้วก็ เอาไม้อัด เข้ามาที่เลื่อย อย่างนี้ ก็ดันเข้ามาโดยใช้ไม้อัดเป็นไกด์นะครับ นะครับ ก็ มาเช็คดูอีกทีครับว่าระยะมันได้ไหมนะครับมันกินตลอดทั้งเส้นไหมนะครับใส่ออกให้น้อยที่สุดก็คือใส่ให้บางที่สุดนะครับถ้ามันยังไม่กินนะครับถ้ามันยังไม่กินนะครับหรือว่า กินแล้วมันแหว่งนะครับหรือว่าบางจุดเนี่ย ที่ที่มันยังไม่กินไม้ ขยับรั้วเข้ามาแคบลงกว่าเดิมนะครับเพื่อให้มันกินนะครับแล้วก็ตัดใหม่ โดยใช้ไกด์ตัวเดิมนะครับ ไม้ยาวสามเมตรนะครับไม้ยาวสามเมตรต้องมีคนช่วยจับนะครับ ทีนี้ก็มาเล็งดูครับว่ามันได้หรือยังนะครับ นี่เราก็ได้ไม้ที่เป็นเส้นตรงแล้วนะครับตรงนี้นะครับคือเส้นเส้นนี้นะเส้นนี้ครับเป็นเส้นตรงแล้วนะครับเอาแกะออกเลย เมื่อเราได้เส้นตรงหนึ่งด้านแล้วใช่ไหมครับอีกด้านหนึ่งเราก็จะตั้งรั้วรั้วตัวนี้นะครับให้แคบลงมานะครับแล้วก็ตัดตัวนี้ออกนะครับ ตั้งรั้วเข้ามานะครับ แล้วก็ตัด นะครับ นี่คือการใส่ชิดไม้นะครับเพื่อให้มี ให้มีไม้ที่เป็นขนาดขนานและตรงทั้งสองด้านนะครับทีนี้เราอยากให้มันเล็กกว่านี้แล้วก็สมมติว่าเนี้ย มันกินไม่หมดใช่ไหมครับเราอยากให้เล็กกว่านี้แล้วก็ตั้งเครื่องแคบกว่านี้นะครับแต่ว่าเป้าหมายของการทำตัวนี้นะครับก็คือเราต้องการให้ ไม้เป็นเส้นตรงนะครับเห็นไหมครับ เป็นเส้นตรง นะครับขนานทั้งสองฝั่งนะครับหน้ากว้าง หน้ากว้างเท่ากันทั้งทั้งนู้นกับตรงนี้เท่ากันนะครับแล้วทีนี้เราจะซอยเท่าไหร่ก็ได้ละนะครับ เป็นการเตรียมไม้นะครับจะเอาไปเพาะเอาไปทำงานต่อก็ต้องผ่านขั้นตอนการใส่ชิดแต่เนื่องด้วยที่เราไม่มีใส่ชิดด้วยเครื่องใสเราก็ใส่ชิดด้วยวงเดือนนะครับอาจจะเสียเวลาในการยิงสกรูนิดนึง สองสาม ตัวนะครับ แต่ก็ ประหยัด ประหยัดกว่า ซื้อเครื่องใส่ชิดถ้าเราทำงานน้อยๆนะครับโอเคครับผม
ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ